สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับอยากจะพูดถึงแมตช์สำคัญเย็นนี้นะครับระหว่างทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ กับทีมชาติอิรัก ซึ่งตอนนี้นะครับ การแข่งขันทัวร์นาเมนต์คัดเลือก ฟุตบอลเอเชียนคัพในรอบคัดเลือกนี้นะครับก็เป็น ช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับในแมตช์สุดท้าย ที่จะคัดเลือกเอาอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับดีที่สุดอันดับสองนะครับ ห้าในสิบทีมห้าในสิบสายเข้าไปแข่งขันรอบสุดท้าย ในต้นปีหน้านะครับ ก็ยังมีต่อเนื่องคือการคัดเลือกทีมไปแข่งขันฟุตบอล โลกในรุ่น ยู ยี่สิบ นะครับที่จะใช้ทัวร์นาเมนต์แข่งขันในแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายของ ยู ยี่สิบ เนี่ย เอาทีมอันดับดีที่สุดหนึ่งถึงสี่นะครับไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของ ยู ยี่สิบ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่านะ ยู ยี่สิบ ชุดนี้ก็ปักหมุดที่จะไปให้ถึงแต่แรกแล้ว การสร้างทีมชุดนี้เนี่ยเป็นการสร้างทีมที่ผมจับตามองมานานแล้วครับ ท่ามกลางกระแสต่างๆนะครับมุมมองต่างๆของแฟนบอลไทย ตรงนี้นะครับตั้งแต่ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ บูล็อกเนี่ยแข่งขันกันที่ เมืองสุราบายาประเทศอินโดนีเซียมาแล้วครับผมทำคลิปต่อเนื่องเกี่ยวกับ ยู ยี่สิบ เหตุผลนะครับเพราะว่า ยู ยี่สิบ ทีมนี้เป็นทีมชาติไทยครับ และผมโฟกัสทุกทีมนะครับถึงเวลา ยู สิบเจ็ด ผมก็จะพูดถึงเรื่อง ยู สิบเจ็ด ทีมชาติไทยชุดใหญ่เองผมก็ พูดมาต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับระบบทีมการนำทีมของอิชิ ซึ่งเป็นระบบ Japan Way เต็มระบบนะครับ ก่อนอื่นนะครับระบบ Japan Way นี่ไม่ใช่เทคนิคฟุตบอลหรือรูปแบบการเล่นนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย ในระยะหลังเนี่ยเขาเล่นหลากหลายนะ หลังสามเขาก็เล่นหลังสี่เขาก็เล่น รูปแบบการเข้าทำต่างๆเนี่ยมันเป็นปรัชญานะครับ มันไม่ใช่ว่าเล่นแบบนี้นี่คือ Japan Way เล่นแบบนี้ไม่ใช่ Japan Way Japan Way คือระบบที่จะทำให้ฟุตบอลเนี่ยขึ้นไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกได้โดยตัวผู้เล่นเนี่ยเป็นคนเอเชียครับฟังง่ายๆเลยนะฮะ และทัศนคติดังกล่าวเนี่ยมันรวมถึงครอบครัวฟุตบอลความเข้าใจในฟุตบอล ตอนนี้นะครับมันจะเป็น สิ่งที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง ถ้าแฟนบอลไทยเนี่ยมองไม่เห็นจุดนี้ คำว่าครอบครัวฟุตบอลในระบบ Japan Way หรือ Football Family เนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่เราจะมองและโฟกัสฟุตบอลให้ถูกจุด และมันจะทำให้เป็นพลังอย่างยิ่งในการส่งทีมชาติไทยเราขึ้นไปสู่ระดับเอเชียระดับโลก ผมโฟกัสนะครับนักฟุตบอลทีม ยู ยี่สิบ มาตั้งแต่แรกแล้ว ผมพยายามพูดนะถ้าเกิดท่านฟังคลิปผมตั้งแต่ทีม ยู ยี่สิบ บูล็อกนี่แข่งที่อินโดนีเซียนะ ผมพยายามพูดบอกว่าให้สู้หน่อยให้เอาให้ได้หน่อยให้ทำแบบที่ตัวเองทำได้อะ เล่นให้ได้แบบที่ควรจะเล่นนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องๆเขายังไม่คุ้นกับระบบทีมจริงๆครับ และวันนี้นะครับเขาปรับตัวเข้ามาได้ในจุดที่ผมคิดว่าผมมองคือฟอร์มการเล่นของ ยู ยี่สิบ ในวันนี้เนี่ยผมเห็นมาตั้งแต่แข่งอยู่อินโดนีเซียแล้วว่าเขาจะต้องเล่นได้แบบนี้ นี่คือจุดหมายปลายทางของการเล่นระบบหลังสามนี้ผมเห็นมานานแล้วครับ และในวันนี้นะครับไม่ใช่การโปรโมทหรือมาการมาอวยมาหนุนอะไรทั้งสิ้น ระบบนี้จะทำให้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ทีมนี้นะท่านจับตามองให้ดี มีโอกาสลุ้นไปถึงฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครับ และทีมนี้จะเข้าไปรอบลึกของเอเชียนคัพในปีหน้า มีโอกาสลุ้นแชมป์ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอเมอร์สันเปเรล่าสตาฟทีมงาน และนักเตะทุกคนนะ ถ้ามุ่งมั่นในการฝึกซ้อมนับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปจนถึงไปแข่งขันเอเชียนคัพ น้องๆกลุ่มนี้จะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้ ซึ่งผมคิดว่าเวลาเหลืออีก สาม สี่ ห้า เดือนเนี่ยพอครับสำหรับการอัพฝีเท้า up level การเตะขึ้นมาในระดับที่ สามารถแข่งขันกับคู่แข่งในระดับโลกได้ และในรุ่น ยู ยี่สิบ เนี่ยเรายังไม่แน่ใจเลยว่าทีมไหนเก่งในเอเชีย เพราะว่าในทีมชาติชุดใหญ่นะอุซเบกิสถานญี่ปุ่น อิหร่าน ออสเตรเลีย เกาหลีนะครับหลายๆทีมที่เป็น top ในระดับฟุตบอลในระดับ ทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย มันก็ไม่แน่ครับว่า ทีม ยู ยี่สิบ เขาจะแข็งแกร่งเท่ากับทีมชุดใหญ่หรือไม่ แต่เราต้องรู้อีกอย่างหนึ่งครับว่าหลายๆคนเรียกระบบหลังสามแบบนี้ว่าระบบของบราซิลเนี่ย การเล่นแบบบราซิลเนี่ย มันเป็นแผนการเล่นที่ มันยกระดับขึ้นมาเหนือบอลเยาวชนนะ เราจะเห็นบอลเยาวชนเล่นแบบนี้เนี่ยน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยนะ มีทีมชาติไทยชุดบูล็อกทีมนี้แหละ ที่กำลังฝึกฝนเด็กอย่างหนักให้เล่นระบบนี้ให้คุ้นเคยตั้งแต่อายุยี่สิบปี นะครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันน่ายินดีอย่างยิ่งว่าเด็กๆเขาเริ่มเล่นได้แล้ว และเราจะเห็นระดับฟุตบอลของทีมบูล็อก ยู ยี่สิบ เหนือกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจน หลายคนอาจจะมองว่าทำไมหรือมาเลเซียถึงตกรอบตอนนี้ทั้งๆที่มาเลเซียเล่นดีมาก ตอนที่แข่งขันที่สุราบายาอินโดนีเซียมาเลเซียก็มาแรงมาก มาเลเซียเล่นดีครับแต่เป็นการเล่นในรูปแบบใหม่ แต่สำหรับกระดูกบอลนะผมใช้คำว่ากระดูกนะท่านต้องทำความเข้าใจว่ากระดูกบอลนะ เขาเทียบไม่ได้ครับกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ทีมนี้ ซึ่งเขาแสดงศักยภาพถึงแม้ว่ากับทีมที่อ่อนกว่านะอย่างบรูไนยิงไปสิบสามประตูเนี่ย แต่เราเห็นได้อย่างชัดเจนครับ ว่าทีมทีมนี้เนี่ยบูล็อกทีม ยู ยี่สิบ ทีมนี้เนี่ย มีศักยภาพอย่างแท้จริงนะทางด้านกระดูกบอล สิ่งที่ปรากฏขึ้นก็คือการ top form นะครับ ของแคลนธนาดรไรอัน การเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมของนะครับธนกิจโชติเมืองปัก ชโนไทยคงเหม็งกลับมาแล้วครับ น้องคนนี้ติดทีมเยาวชนมานานแล้วเนี่ยเขามายิงประตูได้สองประตู เขาเริ่มมั่นใจ และที่ผมเห็นชัดเจนก็คือณัฐกรรัตนสุวรรณเนี่ย เขาทำแฮตทริก และเล่นได้ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมาก ประกอบกับแผนการเล่นตัวนี้เนี่ยมันเป็นแผนการเล่นที่ค่อนข้างที่จะเล่นยาก และถ้าเล่นได้แล้วเนี่ยคือมันจะเหนือกว่าเด็กอายุ ยี่สิบ ปีแน่นอน มันเป็นแผนการเล่นระดับโลกของทีมชุดใหญ่ครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่า ผมพยายามลุ้นให้น้องๆ ยู ยี่สิบ เนี่ยเล่นให้ได้แบบนี้มาตลอด แล้วเย็นนี้เราเจอกับอิรัก อิรักมีความแข็งแกร่งครับ มีความแข็งแกร่ง มีความฟิต มีระบบการเล่นที่ดุดัน แต่ผมเห็นจุดอ่อนก็คือการเจาะแนวแนวแนวรับของคู่ต่อสู้เนี่ย อิรัก นะครับ ด้านกระดูกในการเจาะในการเล่นเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีความรวดเร็วแข็งแกร่ง แล้วมีเทคนิคฟุตบอลที่ดี แต่พอเจอกองหลังของฟิลิปปินส์แล้วเกิดปัญหาครับ เริ่มมีปัญหาเข้าทำไม่ได้ การได้ประตูจากฟิลิปปินส์ได้จากจุดโทษ แล้วในขณะที่ฟิลิปปินส์มีผู้เล่นอยู่แค่แปดตัวในสนามเนี่ย มันเป็นสิ่งที่วัดอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับผลงานของอิรักในครั้งนี้นะ นอกจากฟอร์มการเล่นที่รวดเร็วดุดัน ทีนี้นะครับอิรักทีมนี้มาเจอทีมชาติไทยชุดบูล็อกเนี่ย ซึ่งตอนนี้มีความพร้อม มีจิตใจที่เต็มร้อย มีการปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นในลักษณะหลายๆคนว่าการเล่นแบบบราซิลเนี่ย แบบอเมริกาใต้เนี่ย ได้ค่อนข้างจะดี และเราตัดคำว่าทีมใดทีมหนึ่งไปได้เลยครับ เกี่ยวกับสโมสรใหญ่ นี่คือทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ครับ ผมไม่ ผมไม่ใช่เพิ่งมาพูดตอนนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมไม่เคยทำคอนเทนต์หรือเกาะกระแสใดๆผมมาพูดเรื่องฟุตบอลไทยให้ท่านฟัง นะครับ ผมทำเรื่องทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ บูล็อก แม้กระทั่งในช่วงที่ผู้คนกลด่า และยอดวิวผมตก ผมก็ยอมทำ เพราะนี่คือทีมชาติไทยที่ผมต้องพูดถึง และผมเข้าใจระบบ Japan Way ดีว่ามันไม่ใช่ระบบทีม แต่มันคือ passion และหัวใจ และทีมชาติไทยบูล็อกทีมนี้คือทีมชาติไทยของเรา โดยผมใช้นะครับการศึกษาระบบ Japan Way และระบบครอบครัวฟุตบอลและจิตใจที่เป็นน้ำใจนักกีฬาและใจบริสุทธิ์เป็นหลักนะครับ ผมดูทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ นี้มานานแล้วเห็นพัฒนาการทุกอย่าง และผมเห็นฟอร์มการเล่นในวันนี้ของ ยู ยี่สิบ มาตั้งแต่แข่งอยู่ในอินโดนีเซียแล้วว่าน้องชุดนี้ทำได้แน่ และเราก็ต้องเลิกเข้าใจว่าระบบ Japan Way คือระบบ เทคนิคการเตะ นะครับ เราต้องเลิกเข้าใจผิดเรื่องนี้ Japan Way จะเล่นแผนไหนก็ได้ครับ ทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ก็เล่นหลังสามแบบบราซิลนี่แหละ ในบางแมตช์นะ Japan Way คืออ่ามันจะมีความอ่อนตัวในระบบการเล่น แต่มันจะหนักแน่นใน passion อุดมคติครับ ให้เราเข้าใจจุดนี้เดี๋ยวถ้าเกิดยังไม่กระจ่างเดี๋ยวผมผมจะค่อยๆอธิบายไป สำหรับคนที่เพิ่งมาฟังคลิปผมอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องระบบ Japan Way เท่าไหร่ แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่ฟังผมมานานแล้วเนี่ยจะเริ่มกระจ่างนะครับ เพราะว่าสิ่งที่มันจะก้าวไปสู่ระดับโลกมันมีความซับซ้อนสูง เราต้องรีบทำความเข้าใจเรื่องนี้นะครับ เพื่อจะตามไม่ทันฟุตบอลไทยเราว่าเป็นอย่างไรบ้าง และจากคอมเมนต์นะครับ เพื่อนบอกว่าน่าเป็นห่วงว่าถ้าเกิดหมดยุคมาดามแป้งไปเนี่ยการพัฒนาฟุตบอลเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าตอนนี้เราเดินมาถูกทางทุกอย่างแล้ว อันนี้เพื่อนมองข้ามช็อตไปไกลมาก ผม
ตอนนี้เขา
ดีใจนะครับที่เพื่อนมองเห็นแสดงว่าเพื่อนเข้าใจนะครับว่าตอนนี้เราก้าวไปอย่างไรในระบบฟุตบอลไทย
อายุน้อยกว่านี้นะครับ เขาอยู่ที่เชลซี เห็นไหมครับว่าตอนนั้นเขายังอยู่ภายใต้
ก็คงสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตมันอยู่ที่ครอบครัวฟุตบอลนี่ครับถ้าเกิดคนไทยเราเนี่ยเพื่อนเราเราเนี่ย
ทีมใหญ่ของแต่ละทีม ซึ่งเราจะแทบจะไม่รู้จักเขาเลย ถึงแม้ว่าอังกฤษจะมีลีกยูยี่สิบเอ็ด
ที่เชียร์ฟุตบอลยังมองไม่เห็นและไม่เข้าใจระบบของฟุตบอลหรือดูฟุตบอลยังไม่ชัดเจนเนี่ย
เราก็ไม่ได้ติดตามแล้วเราก็ไม่ทราบว่าเขาได้แชมป์มาไง และจูดเบลก็เคยได้แชมป์มา
มันก็จะทำให้คนดีๆหลุดออกไปครับ ไม่ใช่แค่มาดามแป้งครับ
ดังนั้นนะครับ
หลายคนก็จะไม่สามารถได้บริหารต่อถ้ามันมีดราม่าถ้ามันมีการ
มุมมองที่เรามองเยาวชนตอนนี้ ทีมชาติไทยชุด ยูยี่สิบ
อาโยงอย่างไม่มีหลักการเนี่ย
กำลังจะแข่งขันกับทีมชาติอิรักในวันนี้แหละครับ
มันจะทำให้ สิ่งอื่นมันเข้ามาแทรก พอเข้ามาแทรกแล้วเราก็ต้องมานับหนึ่งกันใหม่ ท่านเข้าใจคำว่ามานับหนึ่งกันใหม่ไหมครับ มันล้มเหลวกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันล้มเหลวมา ยี่สิบ ปี ครั้งนี้ ถ้าเกิดเราช่วยกันประชาสัมพันธ์นะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวฟุตบอล การดูฟุตบอลให้เป็นการดูฟุตบอลให้มีความสุขนะ และเราเห็นก้าวย่างต่างๆของฟุตบอลและเข้าใจเรื่องฟุตบอลอย่างชัดเจนเนี่ย คนทำงานดีก็จะได้รับการสนับสนุนต่อเนื่องครับ แต่ถ้าเราไปคิดอย่างอื่นนะ มองฟุตบอลไม่ชัดเจน มีทัศนคติลบ มีอคติ แล้วก็เราดูฟุตบอลสมัยใหม่ไม่เป็นนะพูดง่ายๆเถอะ ไม่รู้ว่าทำไงจะไปถึงระดับโลกได้ ถ้ามองไม่ถูกเราก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่นับศูนย์กันใหม่ ท่านคงเข้าใจคำพูดคำนี้นะครับ ว่าการนับหนึ่งใหม่เนี่ย การเริ่มต้นใหม่โดยที่มันล้มเหลวเนี่ย มันทำลายวงการฟุตบอลไทยมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ตรงนี้เราต้องสร้างความกระจ่างให้กับสังคมครับ ด้วยแนวทางของการสร้างครอบครัวฟุตบอลของ Japan Way นี่แหละ ที่ผมบอกว่านี่นี่มันเป็นมะเร็งร้ายในวงการกีฬาวงการฟุตบอลเลย ที่ญี่ปุ่นเขาใช้วิธีการสร้างครอบครัวฟุตบอลเนี่ยมากำจัดเรื่องนี้ออกทำให้ทีมชาติของเขาเนี่ยสามารถอยู่ในอันดับต้นๆของเอเชีย และอยู่ในอันดับต้นๆของโลกได้มาถึงณวันนี้ ระบบ Japan Way คือระบบที่พยุงพยุงทีมชาติเข้าไว้ ซึ่งมันมีฐานพีระมิดนะครับขนาดใหญ่ ร่วมกันนะฮะแล้วก็มีปลายยอดพีระมิดสองยอดแยกออกสองด้าน ฝั่งมืออาชีพแล้วก็ฝั่งสมัครเล่น และทั้งหมดนี้มันอยู่ภายใต้วงกลมใหญ่คือครอบครัวฟุตบอลที่มีทัศนคติเข้าใจนะครับ มีทัศนคติที่เข้าใจฟุตบอลแล้วก็ส่งพลังบวก และก้าวเดินไปสู่ระดับโลกอย่างมีเป้าหมายร่วมกัน นี่ครับเขาเรียกว่าเอกภาพ ถ้าเราสร้างตรงนี้ได้เนี่ยมาดามแป้งได้ทำงานต่อครับและจะมีคนเก่งเข้ามาร่วมทีมงานอีกเยอะและทีมชาติไทยเราจะไปสู่ระดับโลกได้อย่างแน่นอนเหมือนทีมชาติญี่ปุ่นทำนะครับตรงนี้แหละครับเป็นเป็นหัวใจเป็นปัจจัยหลักเลย นะครับช่องผมไม่มีคอนเทนต์ครับ ช่องผมถ้าจะพูดเรื่องนี้ผมพูดได้ ผมพูดได้อีกเยอะและเป็นแนวทางที่ ที่มันมีอีกหลายอย่างที่ผมจะพูด เย็นนี้เราเชียร์ทีมชาติไทยชุดบูล็อก ให้ชนะอิรักให้ได้ครับโดยฟอร์มการเล่นเราเหนือกว่าครับผมฟันธงเลยเราเหนือกว่า เราสามารถเอาชนะอิรักได้แน่นอน และเราจะดูความห่างของฟอร์มเลยครับเย็นนี้ ถึงแม้ว่าอิรักจะมีความขยันความแข็งแรงกว่าเรานะดูดูเผินๆนะเขาแข็งแรงกว่าเรา แต่ด้านกระดูกบอลประสบการณ์และเทคนิคฟุตบอลเราเหนือกว่าครับ อิรักเขาเป็นฟุตบอลในลักษณะที่รวดเร็วแข็งแรง ดุดัน แต่ถ้าเกิดว่ามาเจอแผนการเล่นของเราโดยเฉพาะแผงหลังเรานี่ใช้ได้เลยสิงหามาราสะกับเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนในปีวัดเปตาพวกนี้ก็ก็ใช้ได้ และตอนนี้นะเราเกิดแดนมิดฟิลด์แดนรุกและศูนย์หน้าที่มีฝีเท้าจัดจ้านขึ้นมา top form และมีความมั่นใจสูงมาก ด้วยพื้นฐานความฟิต passion นะครับ แล้วก็อุดมคติที่ดีของนักเตะเหล่านี้ มันทำให้เด็กๆเหล่านี้เนี่ยมีพื้นฐานฟุตบอลดีอยู่แล้วเนี่ยเริ่มปรับตัวเข้ากับระบบได้และรู้ปรัชญาและตอนนี้กำลังสู้ตายครับผมพูดไปในคลิปตั้งแต่แข่งอยู่เอเชียนคัพเลยว่าสู้สู้ตายไปเลยน้องต้องวิ่งต้องวิ่งให้ลืมตายไปเลย ถ้าอยากประสบความสำเร็จในแผนการเล่นแบบนี้ถ้าน้องทำได้ต่อไปมันจะติดตัวน้องไปจนถึงติดทีมชาติชุดใหญ่ จนไปถึงเล่นตัวจริงให้สโมสรและน้องจะกลายเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุด ในย่านเอเชีย way นี้เป็น way ที่มันไม่ใช่ว่าเป็น way ของบราซิลหรืออะไรทั้งสิ้น แต่วิธีการคิดอย่างที่ผมพูดนี่แหละคือ Japan Way คือการให้กำลังใจการส่งพลังบวก ผมบอกไปแล้วครับว่าทีมชาติญี่ปุ่นก็เล่นหลังสามเหมือนกันนะ ในหลายแมตช์ มันไม่เกี่ยวกับว่าเล่นระบบไหนครับ มันอยู่ที่ว่า passion ความคิดและวิธีการเดินทางที่ถูกต้องนี่แหละคือ Japan Way เย็นนี้นะครับเราจะวัดกับอิรัก เพื่อที่จะเป็นอันดับหนึ่งนะตอนนี้เราอยู่อันดับหนึ่งอยู่แล้วในผลประตูได้เสียแต่แมตช์สุดท้ายเรายังไม่ได้แข่งนี่ครับ การแข่งขันเย็นนี้เนี่ยจะทำให้นะครับนักเตะไทยมีความมั่นใจมากขึ้น และการผ่านเข้ารอบตอนนี้เราผ่านเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาผมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันไม่มีใครยิงได้สิบแปดประตูเหมือนเราหรอกครับ และผมคิดว่าทีมชาติไทยเราจะไม่เสียประตูให้อิรักเยอะด้วยเย็นเนี้ย อิรักยิงเรายาก ผมให้ไม่เกินหนึ่งลูกอะเย็นเนี้ยถ้าอิรักจะยิงเราสูงสุดสองลูก แต่ผมคิดว่าเราก็จะยิงอิรักถล่มทลายเหมือนกัน แมตช์นี้คืนนี้เย็นเย็นนี้มันแน่ครับ แล้วเราจะผ่านเข้ารอบสุดท้ายเข้าไปนะครับแข่งขันเอเชียคัพรอบสุดท้าย แล้วเราจะทำผลงานได้ดีด้วยเพราะน้องๆจะมีเวลาฝึกซ้อมอีก สี่ห้า เดือน และเรายังมีโอกาสลุ้นนะผมมองในเอเชียแล้วตอนนี้นะ ทีมที่จะเหนือกว่าเราเนี่ยมันไม่แน่เพราะว่า ยู ยี่สิบ เราไม่ค่อยเห็นฟอร์ม แต่ผมนะครับประเมินฟอร์มตอนนี้ของเด็กๆ ยู ยี่สิบ น้องๆของเราเนี่ย ดีวันดีคืนและตอนนี้ฟอร์มเขาอยู่ในระดับสูงมาก วิธีการเล่นแบบนี้เกาหลีเขาเคยพูดนะว่าการเล่นของ ยู ยี่สิบ บูล็อกทีมนี้เป็นแผนการเล่นระดับสูงครับ และน้องๆใช้เทคนิคระดับสูงในการเล่น มันเหลือเวลาแค่ทำการปรับตัว และต้องรู้ว่าตัวเองกำลังขี่ม้าขี่ช้างตัวใหญ่แค่ไหนเนี่ย จะต้องขี่ให้ถูกท่าถูกทาง และต้องใช้ความแข็งแรงในการบังคับม้าบังคับช้างตัวนั้นให้ได้ ถ้าบังคับได้แล้วจะคือนักรบบนหลังช้างครับ ไม่ใช่นักรบเดินเท้าครับ นี่คือแผนการเล่นระดับโลก แผนการเล่นระดับทีมใหญ่ ที่มันน่าดีใจที่ ยู ยี่สิบ ของเรานี่เล่นได้ครับ ยู ยู ยี่สิบเอ็ด ยู ยี่สิบสาม ปีบางบางทีมบนโลกใบนี้ยังเล่นไม่ได้เลยนะแผนการเล่นเนี่ย แต่เด็กเราเล่นได้เพราะกระดูกเราแข็งพอใหญ่พอที่จะเล่นครับ การจัดระเบียบบรรยากาศในการฝึกซ้อมการเข้าแคมป์ สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่เอื้ออำนวยให้เด็กเหล่านี้สามารถเล่นแผนการเล่นนี้ได้ นักเตะอย่างธนกิจ นักเตะอย่างแคลนนะครับ แล้วก็หลายๆคนนะ สามารถเล่นแผนการเล่นนี้ได้ครับ และนี่มันเป็นสิ่งที่การันตีว่าเราจะเข้ารอบลึกเอเชียนคัพปีหน้า และเรามีสิทธิ์ลุ้นไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายด้วย นี่คือบทสรุปของ ยู ยี่สิบ ที่ท่านจะต้องจับตามองต่อไป นี่คือสิ่งที่แฟนบอลไทยจะต้องให้กำลังใจแล้วก็มองให้เห็นด้วย มุมมองนี้จะต้องเป็นมุมมองของครอบครัวฟุตบอลไทยครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์ที่เพื่อนกังวลนี่แหละว่า อีกสี่ปีข้างหน้ามาดามแป้งจะทำงานต่อไหม อิชิจะได้ทำงานต่อไหม เพราะว่าคนที่มองไม่เห็นเนี่ยก็จะตีรวนและทำให้เกิดเหตุการณ์ที่มันเป็นโศกนาฏกรรมของวงการฟุตบอลไทยอีก ด้วยการเสียแผนการเล่นเสียแนวทางที่ถูกต้อง ไปสู่แผนการเล่นที่มันมันล้มเหลวนะครับ มันเกิดวิกฤตขึ้นอีก และมันไม่ไปไหนมาไหน เข้าวงสู่วงจรอุบาทของวงการฟุตบอลไทยอีก เราจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีก ถ้าเรามองเห็นและตัดทัศนคติลบ ออกจากใจให้หมด และมองเห็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องนี่คือของจริงนะครับ ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้กับวงการฟุตบอลไทย ไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่ของอิชิ ชุด ยู ยี่สิบสาม ของนิชิกายะ ชุด ยู ยี่สิบ ของเปเรราหรือชุด สิบเจ็ด ปีของเซอร์เดต ตอนนี้เรามาถูก way ถูกทางทั้งสิ้น อย่าไปสับสนเกี่ยวกับว่าเตะแบบไหนเป็น Japan Way ลบคำพูดนี้ออกไปเลยครับ เตะแบบไหนก็เป็น Japan Way ได้ครับ เล่นระบบไหนบนโลกใบนี้เป็น Japan Way หมด เพราะระบบ Japan Way รวบรวมเทคนิคการเล่นมาจากทั่วโลกครับ ญี่ปุ่นไม่ได้คิดแผนการเล่นขึ้นเองครับ แต่เขามีหัวใจและ passion ที่ดีที่สุดในโลกทีมหนึ่ง ที่เขามีสิทธิ์จะขึ้นระดับโลกได้ แต่ระบบการเล่นแผนการเล่นเขาใช้ระบบที่ทันสมัยที่สุดมีทรงประสิทธิภาพที่สุด โดยที่ไม่รังเกียจว่าเป็นระบบไหนขอให้เป็นระบบที่ถูกต้องและพัฒนาเยาวชนเขาได้ เขาเล่นทุกระบบครับ ให้เราเข้าใจจุดนี้เลย แล้วเย็นนี้นะครับผมเสียดายอย่างมาก เสียดายหลายหลายทัวร์นาเมนต์แล้วที่เราไม่ได้ถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีนะครับ นี่เป็นรอยด่างที่สุดในฟุตบอลไทยในยุคนี้ครับ ผมพูดเลย เพื่อนที่จะดู เอ เอส Play ไม่ได้เนี่ย เอ เอส Play เนี่ยเขาให้บริการฟรีนะครับ ต้องขอบพระคุณ เอ เอส Play ด้วยนะครับ ที่ถ่ายทอดรายการ ยู ยี่สิบ ให้ดูอย่างสม่ำเสมอ และใน เอ เอส Play นะครับ มันสามารถดูบอลได้หลาย เมื่อกี้ผมดูฟุตซอลพร้อมกันนะครับ กับฟุตบอลใน เอ เอส Play ครับ แอปเดียวครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ พูดในลักษณะคล้ายๆหมดหวังที่จะดูแมตช์นี้นะครับ ที่จริงมันไม่ยากขนาดนั้นครับ ถ้าเกิดเรารู้เบอร์โทรศัพท์ที่เป็นลูกค้า เอ เอส นะครับ เขาใช้บริการ เอ เอส รายเดือน หรือซิม เอ เอส เรานี่แหละครับ เบอร์ใดก็ตามแต่เนี่ย ถ้าเราล็อกอินเข้าไปแล้ว และกรอกเบอร์โทรเบอร์นั้นเข้าไปส่งไปนะครับ แล้วเขาจะส่งรหัสกลับมาทางโทรศัพท์ เอารหัสนั้นมาล็อกอินกรอกเข้าเราจะได้ดูดูแมตช์นี้ทันทีครับ มันไม่ยากเกินไปครับ ถ้าท่านไม่เข้าใจนะครับ เอาคำพูดของผมเนี่ยให้น้องๆที่เข้าใจเขาฟังให้ แล้วเขารู้เลยครับว่าจะทำยังไง โทรศัพท์เครื่องนั้นต้องอยู่ใกล้เราครับ เวลาเราล็อกอินนะครับ จะเป็นเบอร์ใครก็ตามแต่ที่เป็นลูกค้า เอ เอส นะครับ เขาให้บริการฟรีครับ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ ผมก็ยังคิดว่าการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีนี่ดีที่สุด อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าของวงการฟุตบอลไทย เรื่องนี้นะครับ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยไม่ได้เกี่ยวข้องครับ แค่นะครับพัฒนาฟุตบอลไทยก็หนักหนาสาหัสแล้ว หน้าที่ต่างๆ เหล่านี้เป็นหน้าที่ของสปอนเซอร์และรัฐบาลที่ควรจะให้ให้การสนับสนุน ถือว่าเป็นสวัสดิการสังคมของรัฐเรานะครับ ในการพัฒนาเยาวชนและในแง่สังคมก็มีความจำเป็นอย่างมากนะครับ หลายเรื่องครับ เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ก็ใช่ เราจะมาให้สมาคมจัดการเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่ถูกต้องนัก และที่สำคัญที่สุด ถ้าเกิดว่าทัศนคติแฟนบอลครอบครัวฟุตบอลไทยเราเนี่ยไม่เอียง ไม่ทำให้เกิดมิติลบ ไม่ทำให้เกิดสิ่งแย่ๆขึ้นในวงการฟุตบอลไทยนะ ไม่บูลลี่นักเตะ ไม่บูลลี่ทีมชาติตัวเองเนี่ย แน่นอนครับ กระแสความนิยมเหล่านี้มันจะเป็นบวก และมันจะทำให้มีสปอนเซอร์มากมาย เข้ามาสนับสนุนรายการแข่งขันฟุตบอลในทุกรุ่นแน่นอน เราจะได้ดูแม้กระทั่งเด็กอายุสิบขวบเตะเราก็จะดูถ่ายทอดสดครับ ถ้าเกิดเราจริงใจให้การสนับสนุนฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง ตัดมิติลบออกให้หมดครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยจะดูบอลอย่างมีความสุขและดูบอลให้เป็น ตัวนี้นะครับสำคัญที่สุดซึ่งผมจะพูดไปเรื่อยๆครับ คืนนี้นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ จะลงสนามพบกับทีมชาติอิรัก ในการแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย ณ สนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียม ใครอยู่ใกล้บุรีรัมย์เดินทางไปดูฟรีครับ ส่วนท่านที่อยู่ที่บ้านนะครับ ใช้วิธีการอย่างที่ผมบอกครับ แล้วท่านจะได้ชมการแข่งขันในแมตช์นี้ ซึ่งเป็นแมตช์ที่จะมันมากแน่นอนครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ฮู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  กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์